เจาะกลยุทธ์สร้างธุรกิจนะครับวันนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเราจะไปพูดคุยกับ เจ้าของบริษัทบริษัทหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาจะมีการเขาเรียกว่าจัดงานนะครับ เป็นงานที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ได้ติดตามเลยทีเดียวนะครับที่ชื่อว่า WHY THE LEGEND 2017 นะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่างานนี้เป็นงานอะไรนะครับเอ๊ะทำไมถึงน่าสนใจอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปพูดคุยกับเจ้าของงานเขาเลยนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ในงานนี้จุดเด่นเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วคนที่จะเข้าไป ดูรายละเอียดในงานนี้ ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันนะครับ กับคุณนพกฤษนะครับนิธิเลิศวิจิตรนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับบริษัท Successmore Being นะครับจำกัดนะฮะเจ้าของแฟนเพจที่เรียกว่า CEO Coach พันล้านแม่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับCEO Coach พันล้านเป็นยังไงนะครับแล้วก็งานที่บอกไว้เนี่ยเป็นงานอะไรแล้วก็มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้คุณนพกฤษอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับคุณนพกฤษครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุภชัยครับ
ครับเบื้องต้นนิดหนึ่งฮะอยากให้เล่า ถึงวัตถุประสงค์นิดหนึ่งฮะจุดเริ่มต้นของงานของเราเนี่ยที่ก็เรียกว่า
ครับ
WHY THE LEGEND 2017 เนี่ยนะฮะตกลงเป็นงานอะไรมีวัตถุประสงค์ยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไงฮะคุณ
ครับ อ๋อครับ อ๋อครับกับเริ่มต้นที่คำว่า
นพกฤษครับ
why ก่อนนะครับ
ครับ
why มันคือคำถามของคำตอบที่
อือฮึ
ได้ เหตุผลในการทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จนะครับ
อืมครับ
ส่วนใหญ่มนุษย์ก็จะถูกสอนในเรื่อง what how เท่านั้น
อือฮึ
แต่ว่าคนที่สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้เนี่ยจะต้องรู้แก่นวงในสำคัญที่สุดของสิ่งต่างๆนั่นก็คือ
อือฮึ
why หรือความหมายนะครับ
อืมครับครับ
จุดประสงค์ผมต้องการให้คนเนี่ย
อือฮึ
รู้ที่มาที่ไปของการมีชีวิตอยู่ว่าเราเกิดมาทำไมนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะรู้แต่ว่าวันเกิดเราคือวันไหนแต่ไม่รู้ว่าความหมายที่เราเกิดมานะครับเมื่อผมจับจุดตรงนี้เนี่ยก็เริ่ม
อือฮึ อือฮึครับ อือฮึ อืม ครับ
สอนสัมมนาลักษณะนี้มาเป็นร้อยกว่าครั้งแล้วนะครับทั้งไทยแล้วก็
อือฮึ
AEC
ครับ
จนถึงทุกวันนี้มีคนผ่านการสัมมนานี้ไปละแสนกว่าคนนะครับ
อืมครับ
โดยวัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยต้องการให้คนรู้ความหมายในการมีชีวิตอยู่ว่าอยู่
อืม
ทำไมประเทศนี้ต้องมีคุณอยู่
อืม
ทำไมครอบครัวนี้บริษัทนี้ต้องมีคุณอยู่
ครับ
เมื่อรู้ความหมายเนี่ยเขาก็จะมีพลังพิเศษที่จะทำให้เป้าหมายของเขาประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับ
อือฮึ อืม
แล้ววัตถุประสงค์ก็มี2ข้อนะครับ
อืม ครับ
ข้อแรกเนี่ยผมต้องการให้คนไทยและคน AEC เนี่ยได้มีโอกาสเข้าสัมมนา NLP ระดับ World Class
อืม
ที่จัดโดยคนไทย
อือฮึ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ราคาบัตรเข้าสัมมนานี้ต่ำกว่า 1,000 บาทนี่คือวัตถุประสงค์ข้อที่ 1นะครับ
อืม อืม ครับ ครับ
ข้อที่2เนี่ยเพื่อสร้างประวัติศาสตร์สัมมนา NLP
อืม
ที่มีคนเข้าร่วมมากที่สุดในเอเชียคือเข้าร่วมกันเป็นหมื่นๆคนเลยที่
อืม อืม ครับ
Impact Arena วันที่ 6 สิงหานะครับ
อืมครับอ๋ออันนี้ก็คือวัตถุประสงค์สองข้อใหญ่ๆเลยนะครับอันแรกก็คืออยากให้ต้องการว่าได้เข้ามาฟังสัมมนาระดับโลกถูกป่ะฮะและอันที่สองก็คือเรื่องของสร้างประวัติศาสตร์ว่าจำนวนผู้คนที่สัมมนาเนี่ยจะเยอะขึ้นถูกป่ะครับอันนี้ฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
อืมครับเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยแน่นอนแล้วครับว่า
ครับ
สิ่งที่จะได้จากตัวสัมมนาเนี่ยฮะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างฮะคุณนพกฤษครับตรงนี้ฮะ
ครับ โอ้ครับแกนหลักที่สุดเนี่ย เราจะเข้าใจระบบการสร้างพลังงานขับเคลื่อนชีวิตจากโลกภายในตัวเรานะครับ
อือฮึ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเคล็ดลับสำคัญที่สุดในการสร้างชีวิตเนี่ยอยู่ที่การดึงศักยภาพภายในของมนุษย์แต่ละคนออกมาใช้ให้เพิ่มมากขึ้นแต่คนส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจจะไม่รู้ว่าต้องคิดแบบไหนกดปุ่มไหนพลังงานที่
ครับ อืม ครับ อือฮึ
สูงกว่าจึงจะออกมารับใช้เราได้ผมก็จะทำความเข้าใจเรื่องหลักการของ
อืม ครับ
Inside Out เพราะการสร้างชีวิตของแต่ละคนเนี่ยเป็นเรื่อง
อืม
Inside Out เมื่อเขาเข้าใจข้างในตัวเองก็จะระเบิดออกมาข้างนอก
ครับ อือฮึ
แล้วใช้คู่กับระบบ Outside In ของการตลาดของแต่ละบริษัท
อืม
รวมถึงถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเราก็มีระบบ
ครับ
Outside In ที่จะตอบสนองความพึงพอใจของผู้บริโภคข้างนอก แต่มันต้องใช้คู่กับแก่นหลักที่เป็น
อืม
Inside Out จากตัวเราเราก็จะสร้างความสำเร็จได้นี่คือ
อืม อ๋อครับ
ข้อแรกที่จะได้นะครับ
ครับครับ
ข้อที่2เนี่ยทุกคนที่เข้าสัมมนานี้จะสามารถปลดล็อกตัวเองไปสู่พลังสมดุล 4Q
อือฮึ
เพราะ พลังสมดุล 4Q นี้จะทำให้มนุษย์เข้าถึง
อือฮึ
อัจฉริยภาพของตัวเองได้ครบถ้วนนะครับ
ครับ
Q ที่1เนี่ยคือ PQ คือ
อือฮึ
ความฉลาดทางร่างกายนะครับตัวที่2คือ
อือฮึ
IQ ความฉลาดทางปัญญา
อือฮึ
ตัวที่3คือ EQ ความฉลาดเชิงอารมณ์
ครับ อืมครับ
และตัวที่4คือ SQ ความฉลาดเชิงจิตวิญญาณเนี่ย
อืม
เมื่อ เราสามารถสมดุล4ตัวนี้เนี่ยดูแลร่างกายให้ดีในขณะที่ร่างกายกระปรี้กระเปร่าและเติมปัญญาให้แหลมคมขึ้น
ครับ อือฮึ ครับ
เติมปัญญาแหลมคมขึ้นในขณะที่ดูแลอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้ดี
อือฮึ ครับ
ทำให้เรา active กระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา
อืม
บวกกับ SQ คือจิตวิญญาณที่เราทำไม่ใช่เพื่อกอบโกยแต่มองถึงคนอื่นด้วยให้ประเทศดีขึ้นให้ผู้คนในโลกนี้ดีขึ้นเนี่ย
ครับ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
มันก็จะสร้างพลังสมดุลที่ยิ่งใหญ่ทำให้เรา
อือฮึ
ขึ้นไปอีกหลายระดับได้นะครับ
อืมครับ
นี่คือสิ่งที่ทุกท่านอาจจะได้ในการเข้าสัมมนานี้ครับ
อ๋อครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้นะฮะอย่างไม่ว่าจะวัตถุประสงค์เอยแล้วก็สิ่งที่จะได้เลยแบบนี้เนี่ยแน่นอนนะ
ครับ
วิทยากรที่มาให้ความรู้มากระชากมาดึง
ครับ
จากข้างในของแต่ละคนออกมาเนี่ยฮะ
ครับ
จะเป็นใครบ้างฮะที่น่าสนใจฮะคนนี้มาจากไหนบ้างครับคนนี้ครับ
โอ้ครับเยี่ยมครับคุณประชัยครับ
ครับ
สัมมนานี้มัน ประหลาดตรงที่
อือฮึ
วิทยากรคนเดียวพูดทั้งวันเลย
โอ้โห
ตั้งแต่เช้า 9 โมงจนถึง
ครับ
6 โมงเย็นเนี่ยต้องอยู่คนเดียว
อ่าฮะ อ๋อ
ซึ่งคนที่พูดก็คือผมเองนะครับ
ครับโอ้โห
โดยปัจจุบันนี้สถานะที่ผมวางตำแหน่งไว้คือ CEO โค้ชพันล้าน
ครับ
แต่ว่าเส้นทางการเดินทางในชีวิตผมเนี่ย
อือฮึ
เริ่มตั้งแต่เด็กรับจ้างกรีดยางสมัยเรียนชั้นประถม
ครับ
เป็นนักมวยตอนหากินตามงานวัดตอนเรียนมัธยม
อือฮึ
แล้วก็เป็นบอยเสิร์ฟตามร้านอาหารเป็นลูกจ้างบริษัทและปัจจุบันกลายเป็นบอสพันล้านที่ได้ใช้ศาสตร์
ครับ อือฮึ อืม
NLP ในการสร้างชีวิตได้จริงเนี่ย
ครับ
ผมก็ถอดสกัดแก่นของมันเพื่อมาแบ่งปันภายใน1วันนะครับ
อืมครับอืม
แต่ว่าพิเศษกว่านั้นก็คือ WHY THE LEGEND เนี่ยผมมีแขกรับเชิญมาช่วยด้วย
อือฮึ อือฮึ
นั่นก็คือคุณยาย่าหญิง ผมจะดึงพลังแห่งความมุ่งมั่นและสำนึกคุณของยาย่าหญิงเนี่ย
อ่า ครับ
ที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิต
อืม
มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่เข้าสัมมนานี้นะครับ
อืมครับโอ้ก็เรียกว่าเอาหลักๆก็คือคุณนพกฤษเองแหละฮะที่เป็นตัวหลักถูกป่ะฮะแล้วก็มีคุณยาย่าหญิงเนี่ยมา
ใช่ครับ 80% นี่เป็นผมเลยแล้วก็มียาย่าหญิงเป็นแขกรับเชิญของผมนะครับ
เออครับ อืมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ต้องบอกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะอย่างที่ว่าวัตถุประสงค์แล้วก็มาถึงว่าสิ่งที่คนที่เข้าไปฟังเนี่ยจะได้อะไรกลับมานะฮะก็คือแบบกระชากจากส่วนลึกของตัวแต่ละคนเนี่ยซึ่งมีแตกต่างกันถูกป่ะฮะอะไรประมาณนั้นออกมานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ แล้วจะยึดถึง
ครับ
ความหมายของชีวิตตัวเองที่ผ่านมาและทำให้เข้าใจกระบวนการ
อือฮึ ครับ
เข้าถึงการสร้างความเชื่อ
อือฮึ ครับ
ที่ทำให้ตัวเองมีพลังเพิ่มพิเศษนะครับ
อืมครับ
ซึ่งตลอดวันเนี่ย
ฮะ
ผมจะส่งมอบอยู่ถึง4อย่างด้วยกันนะครับ
ครับ
หนึ่งก็คือผมจะส่งมอบพลังงานที่สูง
อือฮึ
ทำให้คนกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่าตื่นตัวตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะครับ
อ่า อ่าครับ
เรื่องที่สองที่ผมส่งก็คือแนวคิดต่างๆที่เอาไปยกระดับชีวิตไปอีกหลายขั้นนะครับ
อือฮึ ครับครับ
เรื่องที่สามคือความซาบซึ้งถึงผู้คนที่เกี่ยวข้องในชีวิตของเราแล้วก็ความซาบซึ้งกับการที่เรามีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้นะครับ
อือฮึ อืม ครับอืม
แล้วเรื่องที่สี่ก็คือความสนุกสนานอารมณ์ขันต่างๆที่จะออกมาเป็นชุดๆนะครับ
อืมครับอืม
จากประสบการณ์100 กว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมก็
ครับ
จัดเต็มที่สุดใน WHY THE LEGEND ครั้งนี้นะครับ
อืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่จะได้ออกมาประมาณนั้นนะครับ
ครับ
แน่นอนแหละครับว่าคนฟังตอนนี้ฟังอยู่ฮะคุณนพกฤษครับเอ๊ะอย่างนี้เนี่ย
ใช่ครับ ครับ
จะไปเป็นส่วนหนึ่งจะไปเป็นผู้ส่วนร่วมไปจะไปเข้าไป
ครับ
ช่วยไปเข้าไปให้คุณนพกฤษกับ
ครับ
น้องยาย่าหญิงเนี่ยเข้ามากระชากมาดึงอะไรต่อของเราข้างในเนี่ยไป
อัปเกรด ครับ
สามารถที่จะเข้าไปได้อย่างไรครับตัวนี้ฮะ
ครับ ติดต่อได้ 4ช่องทางนะครับช่องทางหลักๆก็คือ
ครับ
call center ที่เบอร์นี้นะครับ
อ่า ครับ
02
ครับ
511
511นะครับ
5955
5955นะครับฮะ
02 511 5955
ครับ
แล้วก็อีกช่องทางคือแฟนเพจของผมเอง
ครับ
CEO Coach พันล้าน
ครับ อ่า
สะกดก็คือ C ตัวใหญ่ E ตัวใหญ่แล้วก็ O
ครับ
จากนั้นก็คือ COACH
อ่า
CO Coach มันก็จะขึ้นละนะครับ
อ่าครับครับ
แล้วก็เพจของ Successmore
อ่า successmore
S สิงคโปร์นะครับ U C
ครับ ครับ
C E S S M O R E เขียนติดกัน Successmore
อ่า อ่า
ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้นะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นช่องทางที่ใครที่สนใจนะครับเข้าไปได้ตอนนี้ยังทันอยู่ใช่ปะฮะคุณนพกฤษครับ
ใช่ครับยังทันครับ
ยังทันอยู่นะฮะ
และเสน่ห์พิเศษก็คือราคาไม่ถึงพันกับสัมมนาระดับมูลค่าเป็นแสนเลยนะครับ
อ่า อ่า อ่าเท่าไหร่นะฮะเบื้องต้น
นี่เป็นเสน่ห์ของ
ค่าสัมมนาประมาณสักเท่าไหร่ฮะคุณนพกฤษ
ครับ เบื้องต้นนี่
ครับ
อยู่ที่400กว่าบาทเท่านั้นเองแล้วก็ไปที่600กว่าจนถึง900กว่าบาท
โอ้ อ่าฮะ
ถือว่าพิเศษมากๆเลยหาไม่ได้อีกแล้ว
ครับอืม ทำ
แล้วจัดที่ Impact Arena
อ่า
สถานที่ที่พี่เบิร์ดใช้เล่นคอนเสิร์ตนะครับ
<laughs> ใช่ใช่
นี่
ทำไมต้องเป็น 400
จุเป็นหมื่น
600อะไรประมาณนี้ทำไมราคาแตกต่างกันนะหรือว่าเป็นตำแหน่งที่นั่งอะไรประมาณนั้น
อ๋อมันมีแบบวงในที่ได้สัมผัสเหงื่อวิทยากรแบบใกล้ชิดเลยนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วก็อยู่ชั้นบนขึ้นไป
อืม
แต่ทุกระดับนี่ได้รับพลังงานเกินร้อยหมดเพราะว่า
ครับ อืมครับ
นี่ผมฟิตตัวมาดีมากลงทุนจ้างโค้ชไปฟิตเนสแบบเต็มที่
อืม อืม
เพื่อได้พลังงานระดับแอนโทนีโรบินเลยซึ่งเขาเป็นเจ้าโลกในด้านของการดึงศักยภาพอยู่นะครับ
อ่า อ่านะครับ
ผมก็เอาแอนโทนีเป็น
ครับ
benchmark เลยเพื่อ
อืมครับ
ส่งมอบพลังเต็มที่นะครับ
อืมครับอันนี้ก็เป็นงานที่น่าสนใจเลยนะครับขออีกทีฮะคุณนพกิจครับงานจัดเมื่อไหร่ครับตรงนี้ฮะ
ใช่ครับ ครับ วันที่ 6 สิงหาคมนะครับตรงกับวันอาทิตย์
หก 6 สิงหาครับ
ที่ เมืองทอง Impact Arena
Impact Arena นะครับหลายๆคนที่เป็นแฟนคอนเสิร์ตนี่รู้จักกันอย่างดีนะฮะคุณนพกฤษครับตรงนี้
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมอันนี้
เรียกว่าคุณสุภชัยครับอยากจะเรียกงานนี้ว่าเป็นงานยกระดับประเทศไทยให้คนไทยเป็นคนไทย
ครับ ครับ อือฮึ อือฮึ
4.0 เลยทีเดียว
อ่า
นะครับ
อันนี้ก็
อยากให้
ครับ
มาดูการร่วมแรงแบ่งปันของคนไทยสู่คนไทยด้วยกันแล้วผมก็เผื่อแผ่ถึงคน
ครับ อืม
AEC ด้วยพี่น้องที่เป็นแฟนคลับในเมียนมา
อืม ครับ
ในกัมพูชาในสปป.ลาวรวมถึงเวียดนามมาเลเซียก็จะมาร่วมเข้าสัมมนานี้ด้วยนะครับ
อือฮึ อ่านี่ก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้มีกำหนดรับ
ครับ ใช่ครับ
เขาเรียกว่าเป็น deadline ไหมฮะว่าต้องสมัครภายในเมื่อไหร่อะไรอย่างไรฮะคุณนพกิจ
อ๋อตอนนี้ยังสั่งซื้อบัตรหรือจองบัตรมาได้ตามลำดับจนถึงก่อนวันงาน2
อือฮึ
วันนะครับ
ก่อนวันงาน2 วันนะครับตอนนี้ต้องจองไว้ก่อนนะใครไปใกล้ๆแล้วอาจจะหนึ่งก็คือเต็มก็ได้หรืออาจจะหมดเขตอะไรประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับ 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 ครับเพราะตอนนี้ก็ผมก็ขายไปหลายพันใบแล้วแต่ทัน
ครับได้ ครับ อืมครับ
ถือว่ากระแสตอบรับดีมากเลยครับ
ครับผมครับอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับวันนี้ฮะขอบพระคุณมากนะครับคุณนพกฤษครับ
ครับ ครับ ครับครับยินดีครับคุณสุภชัยครับขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับครับ
ครับครับ
ครับคุณนพกฤษนะครับนิธิเลิศวิจิตรนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับบริษัท Successmore Being จำกัดนะครับเจ้าของแฟนเพจFacebook นะครับ CEO โค้ชพันล้านนะครับหลายคนแน่นอนนะครับว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นงานที่คุณนพกฤษแกบอกว่าเป็นงานที่ต้องการ ยกระดับนะฮะในแง่ของคนในบ้านเรานะครับในแง่ของการดึงศักยภาพนะฮะอย่างบอกว่าคุณนพกฤษบอกว่า inside out ก็คือดึงจากข้างในเพราะแต่ละคนเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะมองเขาว่าเป็นลักษณะของ outside in ซะมากกว่านะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย inside out มีส่วนสำคัญนะฮะแต่ว่าจะดึงกันอย่างไรนะจะรีด inside out มาอย่างไรนะครับจะดึงศักยภาพของแต่ละคนในงานได้อย่างไรเนี่ยผมว่าน่าสนใจต้องไปดูกันนะฮะต้องไปพิสูจน์กันนะครับช่องทางที่คุณนพกฤษบอกไว้นะครับก็คือ สามารถที่จะจองบัตรได้นะครับ ช่องทางแรกนะครับนั่นก็คือเบอร์02นะครับ511 5955นะครับอันนี้เบอร์เป็น call center สามารถจองบัตรได้นะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง Facebook นะครับก็คือCEO Coach นะครับก็คือคำเต็มๆก็คือ C ตัวใหญ่ E ตัวใหญ่แล้วก็ O นะครับแล้วก็ Coach ที่ COACH นะครับแล้วก็พันล้านนะครับอันนี้ก็ สามารถเข้าไปได้นะครับหรือว่าจะไปกันที่ Successmore ก็ได้นะครับ Success ก็ Successmore ก็ความหมายคือ Success ก็ที่แปลว่าสำเร็จนะฮะก็คือ SUCCESSMORE นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะฮะที่สามารถที่จะจองบัตรกันได้นะครับก็ต้องบอกว่าเขาจัดวันที่6สิงหานะครับ6สิงหาคมนะครับตั้งแต่9โมงเช้ายัน6โมงเย็นเลยนะครับไฮไลท์ก็คือคุณนพกฤษเนี่ยนะฮะทั้งวันเหมือนกันแล้วก็จะมีคุณยาย่าหญิงด้วยนะที่จะมาร่วมกระชากมาร่วมดึง แรงข้างในของแต่ละท่านเนี่ยออกมานะครับอันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามกันได้นะครับตามช่องทางที่บอกไว้นะครับแล้วราคานะฮะไม่ถึง 1,000 บาทนะครับราคาก็อยู่ที่ระดับ400 600 900เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของที่นั่งตรงนั้นนะครับว่าจะเท่าไหร่แต่ว่าที่แน่ๆไม่เกิน 1,000 บาทนะฮะสำหรับสัมมนาดีๆนะครับที่คุณนพกิจฝากไว้นะครับนั่นก็คือ WHY THE LEGEND 2017 นั่นเองนะครับที่เมืองทองนะครับอารีนาเมืองทองนะครับใครที่Impact เมืองทองนะครับก็ใครที่สนใจ6สิงหาคมนี้นะครับก็จับจองกันได้นั่นเองนะครับเอาละฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับหมดเวลาของ Business Focus แล้วครับผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Business Focus สร้างสรรค์โดย 98.5 สถานีข่าวจริงสปริงเรดิโอ
SME Development Bank ออกสินเชื่อ SME Transformation Loan